วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดต number one de Chanel นะคะ หรือว่า Numéro un de Chanel ค่ะ เรารู้สึกประทับใจมากๆนะคะ เราก็รู้สึกว่าเขาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีช่วงวัย 27 แบบเรามากๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับการอัปเดตสกินแคร์ที่ลิลลี่ใช้อยู่ประมาณ 1 เดือนนะคะ สกินแคร์เซตนี้เป็นอะไรที่บตบกหวีดร้องกันมาก เพราะว่าหลายๆคนอ่ะเขาก็เป็นสาวกของ Chanel อยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าลิลลี่แบบอินกับแบรนด์นี้มาก แบบทั้งในเรื่องของแฟชั่น แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ แต่ว่าจริงๆลิลลี่จะบอกว่าสกินแคร์ของเขาอ่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนกัน แล้วเราเองก็เป็นแฟนตัวยงของสกินแคร์ของเขาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิป favorite ของลิลลี่เนี่ยก็จะเห็นว่าเคยมีแบรนด์ Chanel ติดอยู่ในนั้นอยู่ตลอดนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาอัปเดต number one de Chanel นะคะ หรือว่า Numéro un de Chanel ค่ะ <laughs> ภาษาฝรั่งเศสไปอีกอะที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันน่าจะเป็นอันนี้นะคะ number one de Chanel แล้วก็ถือว่าเป็นอันที่ลิลลี่ชอบมากๆก็คือเซรั่มขวดสีแดงอันนี้ของเขานั่นเอง ซึ่งเขาเพิ่งมีการ launch จัดงานไปที่สยามพารากอนด้วยนะคะ แล้วเราอ่ะก็ไปร่วมงานนี้มาแล้วก็รู้สึกยิ่งอินกับผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปใหญ่นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะต้องรู้จักดอกคาเมเลียกันอยู่แล้วใช่ไหมที่สมมุติเกิดเราไปช้อปปิ้งตามช็อป Chanel เขาก็จะมีแถมมาให้เป็นดอกคาเมเลียเป็นสัญลักษณ์ของ Chanel เป็น iconic ของเขาเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลายผลิตภัณฑ์ที่แบบครบเซตครบครันมากๆนะคะ โดยจะได้ส่วนผสมหลักมาจากดอกคาเมเลียสีแดง ซึ่งดอกคาเมเลียเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้โปรดของมาดมัวเซลชาแนลด้วยนะคะ โดยอันนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยมอบพลังผิวนะ ฟื้นฟูผิวแล้วก็คงความสดใสคงความมีชีวิตชีวาของวัยแรกรุ่นวัยสาวนะคะ แล้วก็ต่อต้านพวกริ้วรอยแห่งวัยต่างๆนะ ก็เลยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมสำหรับคนที่มีช่วงวัยอายุแบบเรามากๆนะคะเลยอยากจะมาแนะนำบอกต่อทุกคนมากๆเลยโดยเขาเป็นคนพบนะคะว่าดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยจะสามารถช่วยชะลอความร่วงโรยของเซลล์ได้ แล้วก็สามารถป้องกัน 5 สัญญาณริ้วรอยแห่งวัยได้ด้วยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการดูแลในเรื่องของริ้วรอย ความยืดหยุ่น รูขุมขน ความเปล่งประกาย และความเบาสบายผิวค่ะ โดยลายผลิตภัณฑ์นี้เขาก็จะมีส่วนผสมหลักๆมาจากธรรมชาติ ที่สำคัญก็คือเหมาะสำหรับสายรักโลกมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ packaging ต่างๆในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีความรีไซเคิลได้นะคะ เพราะฉะนั้นสายรักโลกก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยค่ะ โดย Number One de Chanel Red Camellia Revitalizing Serum เนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง 23 ชนิดถึง 95% นะคะ และส่วนผสมจากดอกคาเมเลียถึง 76% นั่นเองค่ะ โดยแพ็กเกจของเขานะคะจะเป็นขวดแก้วสีแดงที่มาพร้อมกับ dropper อัตโนมัตินะคะ ขวดของเขาเนี่ยก็คือทำมาจากวัสดุรีไซเคิลแล้วก็หมึกพิมพ์แบบออร์แกนิกด้วยค่ะ โดยเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อสัมผัสกึ่งน้ำที่มอบความสดชื่นนะคะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะ ใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายสุดๆ สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ไม่กองอยู่ที่ผิวนะ นอกจากนี้ก็ยังเปี่ยมไปด้วยกรดไฮยาลูโรนิกและกลีเซอรีนด้วย ความรู้สึกหลังจากที่ใช้เซรั่มอันนี้ลิลลี่บอกเลยว่ารู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเราเดินทางลงไปภาคใต้ใช่ป่ะ แล้วเราก็พกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทั้งเซตไปด้วยเลยนะคะ ก็คือพกไปใช้ที่ทะเลด้วย แบบตื่นตั้งแต่ตี 3อะไรเงี้ยแล้วแบบหน้าเรามันแห้งมากไหนจะขึ้นเครื่องบินอีก ด้วยความที่พื้นฐานเราเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้วอะคือไปถึงแล้วมันแบบเปิงมากแบบกระเจิงกระเจิดมากแล้วเราถ่ายรูปไม่จึ้งเลย แต่ว่าพอเราใช้เนี้ยเรารู้สึกว่าผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเปล่งประกายรูขุมขนที่มีปัญหาเนี่ยมันก็ดูน้อยลงนะคะ และหลังจากที่เราใช้ต่อเนื่องมาทั้งหมด 1 เดือนอะเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเขามัน work กับตัวเรามากจริงๆ และอยากจะแนะนำบอกต่อโดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีอายุใกล้เคียงกันนะคะ ว่าเราควรเริ่มดูแลผิวตั้งแต่ตอนนี้เลย โดยเฉพาะใครที่ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าอยากลองตัวไหนก่อนดีลิลลี่แนะนำว่าลองเซรั่มก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายออกมาเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดใครยังจับไม่ถูกว่าเราจะชอบอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยลิลลี่รู้สึกว่าถ้าเกิดลองเซรั่มอ่ะหลายๆคนน่าจะชอบแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนที่โดนเซรั่มตกเต็มๆจนพอเราไปลองตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆในไลน์ผลิตภัณฑ์ของเขาก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีก 4 ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ลองในไลน์นี้กันค่ะ อีกอันที่เราอยากจะเอามาป้ายยาเรารู้สึกว่าอะถ้าเกิดถูกเซรั่มตกไปแล้วอันไหนต่อซึ่งอันนี้ก็คือ N°1 de CHANEL Red Camellia Revitalizing Cream ค่ะ ที่เราชอบก็คือแพ็กเกจดีไซน์ของเขา มันมีความยุคใหม่อะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณแม่ปี 2022 แล้วเรามีการก้าวข้ามผ่านจากแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ครีมเดิมๆ เพราะว่าเป็นกระปุกแก้วสีขาวพร้อมกระปุก refill สีแดงนะคะ สามารถเปลี่ยน refill ได้ แถมฝากระปุกของเขาเนี่ยทำจากวัสดุชีวภาพถึง 90% ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้หมึกพิมพ์แบบออร์แกนิกเช่นเดียวกับแบบเซรั่มนะคะเนื้อของเขาจะมีความสัมผัสเป็นกำมะหยี่ด้วยนะคะ เขาจะเข้มข้นไปด้วยสารสกัดจากดอกคาเมเลียและ camellia oil ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความผ่อนคลาย และปกป้องผิวจากมลภาวะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเรียบเนียน สบายผิว ผิวสัมผัสนุ่มเหมือนกลีบดอกคาเมเลีย และก็คืนความเปล่งประกายให้กับผิวของเราค่ะ โดยนี้นะคะเขามี 95% ที่เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติและ 32% จากดอกคาเมเลียค่ะ อย่างวันนี้ลิลลี่ก็ใช้นะ เวลาแต่งหน้าต่อมันก็ไม่ได้มีความเป็นคราบหรืออะไรนะ จะเอามาให้ดูใกล้ๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าซึมลงสู่ผิวได้อย่างดีด้วยนะคะ ยิ่งเขา combination รวมกันทั้งสองอันเนี้ยก็คือเป็นอะไรที่จึ้งพลังแห่งดอกคาเมเลียสีแดงที่จะช่วยฟื้นผิวของเราให้เราไม่ age คุณแม่ก็เลยเป็น 2 อันที่ลิลลี่แนะนำมากๆค่ะ ต่อมาคือ Red Camellia Powder to Foam Cleanser เนื้อแบบใหม่อลังการโชลีลาอลังการ Star Stage มาก เพราะว่าคือเป็นเนื้อ powder ที่หลายๆ คนอาจจะแบบกังวลว่า เอ้ยเราเป็นคนผิวแห้งมันจะแห้งหนักกว่าเดิมไหมถ้าใช้ cleanser แบบแป้งนู่นนั่นนี่ แต่อันเนี้ยคือไม่เลย เราบอกเลยว่าเราใช้แล้วเขาไม่ได้ทำให้ผิวหน้าของเราแห้งตึงแต่อย่างใดนะคะ พอหมุนขึ้นมามันมีความแบบ ค่อยๆ swab เปิดแบบเนี้ยไม่ได้เป็นแบบเปิดอะไรแบบใช้ยากอะคือเปิดแบบนี้แล้วฝาไม่หายแน่นอน ก็เลยเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเก๋กุบมากแพ็กเกจคือปังมากเทลงใส่มือนะคะแล้วก็เอาไปโดนน้ำ warm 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 เขาก็จะกลายเป็นเนื้อโฟมนะคะสามารถทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกมลภาวะและเครื่องสำอางต่างๆบนใบหน้าได้ค่ะอันนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถคงความชุ่มชื้นของผิวได้นะคะแล้วก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยโดยเฉพาะผิวแพ้ง่ายค่ะ ต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือ Number 1 de CHANEL Red Camellia Revitalizing Lotion ซึ่งอันนี้นะคะเขามีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติถึง 98% นะคะพร้อมส่วนผสมถึง 24 ชนิดและมีส่วนผสมจากดอกคาเมเลีย 50% ค่ะเนื้อโลชั่นของเขานะคะจะเป็นสูตรที่สดชื่นนะคะก็คือเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเนื้อเจลแบบกึ่งน้ำเลยอันนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื่นมีกลีเซอรีนและก็ hyaluronic acid ด้วยนอกจากนี้ก็เป็นค่า pH 6.3 ค่ะเพื่อรักษาความสมดุลของผิวหลังจากการล้างหน้าโดยอันนี้นะคะแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะก็คือหมุนเป็นแบบนี้วัสดุของเขาขวดสีขาวเนี่ยก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิลนะโลชั่นที่เราแนะนำอีกอันนึงค่ะเพราะว่าสามารถช่วยปรับสมดุลผิวของเราหลังล้างหน้าได้ค่ะต่อมาอันสุดท้ายที่เราประทับใจแล้วเรารู้สึกอยากจะป้ายยามากๆอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็คือเป็น eye cream ของเขานั่นเองซึ่งอันนี้นะคะเป็น Number 1 de CHANEL Red Camellia Revitalizing Eye Cream โดยบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะกระปุกเป็นแบบขุ่นแก้วแบบโปร่งใสแบบนี้นะคะแล้วก็ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลพร้อมหมึกพิมพ์แบบออร์แกนิกค่ะอันนี้เนี่ยเขาจะคืนความกระจ่างใสทันทีกับบริเวณ C-zone รอบดวงตาค่ะทำให้ดวงตาของเรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้นะคะเขามีส่วนผสมทั้งหมด30ชนิดนะคะแล้วก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 90% และมีส่วนผสมจากดอกคาเมเลีย 40% และ Light Complex นะคะที่จะช่วยคงความกระจ่างใสและอ่อนเยาว์ของผิวรอบดวงตาค่ะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวใต้ดวงตาขาดความชุ่มชื้นหรือว่ามีรอยหมองคล้ำนะคะอย่างลิลลี่เองอ่ะเป็นภูมิแพ้เราก็จะประสบปัญหากับการที่ใต้ตาดำมากๆแหละคือพอมันดีสักพักนึงเดี๋ยวก็กลับมาดำอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความแห้งเมื่อไหร่มันก็จะแบบริ้วรอยถามหาอันนี้ก็จะคือจะช่วยทำให้ผิวใต้ตาของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็บริเวณถุงใต้ตาของเราเนี่ยมีความบวมน้อยลงด้วยแล้วก็สามารถมีคุณสมบัติในการบำรุงขนตาด้วยนะคะมีส่วนผสมจากดอกกุหลาบพันปีหรือดอกอาซิเลียนะคะในการที่จะช่วยบำรุงขนตาให้เราแบบขนตาแบบมีความหนามีความแข็งแรงด้วยนะโดยสรุปนะคะหลังจากที่เราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Number 1 de CHANEL อันนี้ทั้งหมดนะคะแบบเกี่ยวกับสกินแคร์เรารู้สึกประทับใจมากๆนะคะเราก็รู้สึกว่าเขาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีช่วงวัย 27 แบบเรามากๆนะคะก็คือพวกสัญญาณริ้วรอยต่างๆเกี่ยวกับด้านรูขุมขนหรือว่าริ้วรอยหรือว่าความกระจ่างใสความชุ่มชื้นของผิวต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะโดยแต่ละผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะมีกิมมิคในความตอบโจทย์แตกต่างกันไปถ้าเกิดสมมุติถูกใจ Line Number One de CHANEL เนี่ยลิลลี่แนะนำว่าสามารถขยายซื้อไปได้ทุกอันเลย เพราะจริงๆ เขาก็จะมีไลน์น้ำหอมกับเมคอัพด้วยที่หลายๆ คนหวีดร้องจนหมดเคาน์เตอร์ไปเลยจ้ะโซเอาไปเลยจ้ะ ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสของเข้ามาลิลลี่ก็จะไปช็อปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคน เพราะว่าเขาไม่ใช่ line limited edition นะคะ ก็จะเป็น permanent collection เลยก็สามารถไปลองเนื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็ช้อปปิ้งกันได้ที่เคาน์เตอร์ Chanel ทุกสาขาเลยค่ะ โดยรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับไลน์ผลิตภัณฑ์นี้ทั้งราคาต่างๆลิลลี่จะขึ้นไว้ที่ description box นะคะ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ เดี๋ยวลิลลี่จะมาทำคลิปอะไรอีก หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนที่ทุกคนอยากให้ลิลลี่มารีวิวอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย